พี่น้องมุสกุลมื้อนี้พบกันแล้วกับข้าพเจ้า Sor pakse มื้อนี้สิพามากินหัวเป็งใหญ่ หัวเป็งใหญ่เขาปั๊มหัวเป็งใหญ่มาสอกินหัวเป็งใหญ่มันสิเป็นจั่งใด หัวเป็งใหญ่ อันนี้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว หัวเป็งใหญ่ หัวเป็งใหญ่ เคยกินบ่หัวเป็งใหญ่ อืม หัวเป็งใหญ่ท่านผู้ชม กินหัวเป็งใหญ่ครับผม ทางกับ กรอบ ครับ ดูนะ อืม อะไรมันจะอร่อยขนาดนี้ อันนี้เป็น เป็นซอสหรอก อืม อืม เยอะแยะนะผม เรามาไม่ทัน กินหมดไปแล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชม อร่อยจริงๆนะโอ้ อือหือ ประมาณเสือเห่าเสือเห่า แยกเสือ เอาสอหากินนะท่านผู้ชม อือหือ มากินแบบสัตว์เลยนะท่านผู้ชม อือหือ สุดหน่อยจริงๆ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ดู ดูนะ ปาทิโตท่านผู้ชม ป้อง อือหือ อะไรมันจะกระดานนี้ อุ้ยนะ อืม ไม่รสชาติ บอกไม่ถูกนะ อร่อย มันก็เป็นการกิน หัวพร้าวที่แสนที่สบาย อื้อหือน่าอร่อยจริงๆนะ นะคุณผู้ชม อืมกรอบมันนุ่ม อื้อหือ จะกินยังไงครับให้โลกจำนะแล้วผมกินอย่างนี้นะ กินอย่างนี้นะ กินมะพร้าวให้โลกจำ อันนี้จะเป็นหน่วยไหมนะท่านผู้ชม จะกินได้ไหม กินไม่ได้ ทิ่มไปครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นหน่วยเล็กมันนะครับท่านผู้ชม มันดีจริงๆนะ นี่คือ ใบอ่อน รสชาติก็สิหวานหวาน หวานแบบอะไรวะ ไม่จักสิบอกเว้ย กินแค่นี้ เฮ้ยเราไม่เยอะนะครับผม มันเยอะแยะเลยเรากินยังไงด้วยอ่ะ อย่างนี้ อย่างนี้ ไม่รู้ อื้อหือ มันจะกรอบมาก กรอบ กินหัวพร้าวสิบ่กินหลาย เพราะว่าถ้ากินหลายแล้ว มันสิอิ่ม เราจะกินส่ำนี้พอ นี่ ใบอ่อนใบอ่อน ถ้าเรากินเรากินหลายอ่ะมันสิอิ่ม เราจะกินบ่หลาย ครับขอบใจ พ่อพี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้